You're from the moon, and I'm from the Mars.
ผัดผักต้องมีคะน้าช้าผัดผักต้องมีคะน้าแต่ถ้าฮักนะต้องมี
And you know,
ต้องมี
I feel very at
คามิ้ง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 
Under the moonlight, to the dance through the night. Let's go, baby.
ที่เธอส่งยิ้มมา
ตื่นเต้นอ่ะ ทำไมโต๊ะนี้มีไส้กรอกอ่ะ พี่มิ้งเป็นไงบ้าง อร่อยไหมคะ
Why are you running?
เขาถามว่าพี่มามิ้งกินด้วยเปล่า
กินอยู่โต๊ะนู้นนั่นไงเขาไม่ได้ LIVE หรออืมโต๊ะนู้นอ่ะโต๊ะนู้นก็กำลัง LIVE นะอยากกินไหมคะ อยากกินก็ต้องมาที่นี่นะคะที่นี่ที่ไหนนะเจเจ
สิริปันนานะคะสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ท
หิวเลยหิวหิวคือแบบคอมเมนต์ตอนนี้คือหิว
ใช่ก็บอกแล้วใครอยากกินก็ต้องมาที่นี่อะนะ
อืมนี่ตอนนู้นเขาก็แบบไม่ยั้งเหมือนกันนะคะเธอเธอ
แอบถ่ายไหม
แอบถ่ายแอบถ่าย
ยังไม่เจไดไม่กิน
แอบถ่ายแอบถ่าย
ยังไม่เจไดไม่กิน
ได้ไหม
ยิ่งกว่าเดิม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฝั่งนั้นน่ะถูกแล้วแต่ว่า
พี่คราวนี้มานั่งฝั่งนี้เถอะ
เออก็ได้มานั่งข้างนี้ก็ได้ เข้าไปนั่งในใจแทนได้ไหมอะ
โอ้พี่
ไม่ได้
มามิอยู่นู่น
พี่เต็มแล้วหนูใส่หมูเข้าไป
พี่มามิอยู่นู่น
มีแต่หมูมานั่งข้างนี้ก็ได้ เข้าไปนั่งในใจแทนได้ไหมอะ
โอ้พี่
ไม่ได้
มามิอยู่นู่น
ขออันนี้นะพี่คนิ้ง
เอาละพี่มามิง LIVE แล้วเลือกใครดีไปหาพี่มามิงดิหนูก็ LIVE มานานแล้ว
จำได้ไหมตอนตอนยังไม่เปิด LIVE อ่ะป้าใสบอกว่าเนี่ยหมวกแฟนพี่คนิ้งเนี่ยหมวกว่าอ้าวหมวกพี่มามิ้งเหรอ
แม่เธอ
ตอนนี้เราก็กำลังปิ้งย่างอยู่นะคะ แคมปิ้ง กินอะไรได้บ้าง นี่ไงจานของมามีมีเห็ดฟักทองแล้วก็ เออหัวหอม
อุ้ยอยากไปอ่ะ
มันมันหันกล้องได้ใช่ป่ะ
เปลือกหอยจากทะเลนะ
ทุกคนคะเราแอบดูโต๊ะข้างๆกัน
ไปลุกไปลุก
ที่มาซีรีเชียงใหม่ก็ได้ค่ะที่นี่ที่นี่ดีนะคะ
ว้าว
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงจะไปทุกคนคะมันก็เลยมาแล้วเนี่ยเลยมาตั้งโอ้สิบนาทีงั้นบ๊ายบายนะ แล้วก็เรามา LIVE คุยกัน แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปเว้ย
เราจะไป enjoy กันต่อ
คนนี้ใครเนี่ยน่ารักจังเลยเนี่ยเนี่ยคนนั้นใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยคนนี้เนี่ยเนี่ยคนนั้นใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยคนนี้
บ๊ายบาย ไปอยู่นี่ แบตหมดแล้วยังนะ หายไปทางโต๊ะเลยใช่ กลับมาแล้ว สวัสดี เออ พี่ไปเอามาจากไหน
ตรงนู้นตรงนู้นเอาเลย
พี่เอามากล้องเลื่อนเองเมื่อกี้ เมื่อกี้กล้องเลื่อนเอง แบบมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ใครอ่ะ
อร่อย
สีส้มมันคืออะไรอ่ะ
เหมือนชาไทยแต่แบบรสชาติไม่ชาไทย
เฮ้ยจริงเหรอคะ
มันหวานวานิลาส่วนอันนี้
ส่งยาไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงขำใครอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
ชาไทย ถ้าเกิดชาไทยมัน
อืมเขา
มันน่าจะหวาน
ห่วงตัวเขาไม่ออก
ขอชิมหน่อย
ไปเจอกันใหม่
บายปู
เดี๋ยวให้พี่
แอบถ่ายคน
กินเห็ด เดี๋ยวปิ้งเห็ดให้พี่มามิง
โอ้โห
เมื่อกี้ยังไม่ปิด LIVE
อุ้ยแต่พี่ลีน่าทำหมูอันนี้อร่อยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้จะหมดแล้วนะ
พี่ลีน่าเป็นคนทำแบบว่ามันจะมีความหวานๆเงี้ยไม่รู้
นี่ของไก่เอาไปก่อนพี่มิ้งกินหอยได้ไหมอ่ะไม่ได้ป่ะมันก็
กล่าวถึงคุณใน story
อ๋อก่อนก่อนก่อนฟันจะแตกเดี๋ยวสี
แต่ว่าเจอกินหอยได้เนี่ยหอยอะไรนะหอยแมงภู่
อันนี้กินได้เหรอ
กินได้ไส้กรอกสั่งกินได้ไม่ใช่เหรอ กินไส้กรอกได้ดิ
กินไส้กรอก
ก็บอกว่า
กินไส้กรอกได้
ไม่มันเป็นไส้กรอกแป้ง
เป็นแป้งเป็นแป้งเป็นแป้ง ฉันเชื่อว่าไปต่อได้แต่แค่นิ่งก่อน นิ่งไปแล้ว ยังไหวไหม สิ อืม อืม
ใช่ก็คือตอนนี้ใช่ไหมน้องๆก็ยังกินกันอยู่นะดูโต๊ะนู้น โต๊ะของ
ยังไม่วางเลย
พี่คนิ้งเอ้ยไม่ใช่คนิ้งแล้วก็พี่มิ้ง
เคยกิน พี่มิ้งไปโต๊ะนู้นทำไม
ไม่ไหน ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
โต๊ะคนิ้งอ่ะ
โอ้ไม่รู้ ไปกิน
แอบแอบกินหมู
เอ้ยไปแอบกินหมู
เดี๋ยวจะแวะไปที่โต๊ะนู้นแป๊บหนึ่ง น้องพิง LIVE อยู่ สวัสดีค่ะตอนนี้ say hi หน่อย
ว้าว Hi hello
เห็นไหมเนี่ย
มีคนแอบมาย่องกินโต๊ะเรา
นี่ โต๊ะนี้คือกินได้วางจริงๆอ่ะ อยากมากินด้วยเลยอ่ะ เออพี่พันเหรอ
มีตัวเขมือบอยู่
ตื่นเต้นอ่ะ ทำไมโต๊ะนี้มีไส้กรอกอ่ะ อ๋อ
ต้องสั่งครับ
โหพันหน้าเธอฟินมากอ่ะ
คำที่เท่าไหร่ของวันนี้แล้วเนี่ย
พี่มิ้งเป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
มาเยี่ยมชม
อ๋อมาหามาหาคันมาหาพี่คนิ้งหรือเปล่า
เปล่าเลยไม่อยากหา
เฮ้ย moment อีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนนั้นใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย คนนี้ คนนี้ใครเนี่ย น่ารักจังเลย
เอ๊ะใช่คนิ้งแล้วก็พี่มิ้ง
นะคะโต๊ะเราสมาชิก อันนี้มาเป็นสมาชิกแถม
อ๋อมาหามาหาคันมาหาพี่คนิ้งหรือเปล่า อยู่ด้วยกันตลอดเลยงงมาก โอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะ โอ้ยคอมเมนต์เขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทุกคนหนูงงมาก เออ จริงเขาอาจจะแอบคบกันจริง ๆ แล้ว หรือเปล่า นี่ก็แอบคิดนะเนี่ย
กอดกันกอดกัน
เก่งเก่งเก่ง
사랑해 사랑해 사랑하는데 왜 변했다고 하는 건데 왜 화내고 삐지고 매일 돌아줘도 그것마저.